มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันค่ะจันคณิพานบางช้างคุณผู้ชมคะวันนี้มีโครงการดีๆมาบอกคุณผู้ชมค่ะเรามาดูวิธีการลงทะเบียนโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้กันคุณผู้ชมเป็นโครงการระหว่างภาครัฐและก็เอกชนนะคะที่เขาทำมาร่วมกันเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยค่ะที่มีหนี้ไม่เกิน 100,000 บาทจากปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะถือเป็นหนึ่งในโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยที่กระทบโดยตรงนะคุณผู้ชมต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนและยังฉุดรั้งการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยด้วยค่ะทำให้ทางภาครัฐและธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเร่งเดินหน้าออกมาตรการแก้ไขอย่างต่อเนื่องโดยโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ค่ะมีวัตถุประสงค์ 1 เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้เฉพาะจุดคือลูกหนี้รายย่อยที่เหลือยอดหนี้เสียนะคะไม่สูงให้กลับมาจ่ายหนี้ได้หลุดจากสถานะ NPL ได้เร็วและมีประวัติหนี้ที่ดีขึ้นซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ในอนาคตค่ะ 2 เพื่อช่วยเหลือเป็นการเฉพาะกิจโดยจะดำเนินการเพียงครั้งเดียวรวมทั้งแนวทางจูงใจให้ลูกหนี้กลับมาชำระหนี้รักษาวินัยในการชำระหนี้ผู้ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ค่ะจะต้องเป็นลูกหนี้ที่มีคุณสมบัติครบทุกข้อดังนี้คุณผู้ชมเป็นลูกหนี้บุคคลธรรมดามีสถานะหนี้ณตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2568 ไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายไม่เป็นบุคคลล้มละลายและไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ถูกกำหนดของสำนักงานปปง.ส่วนโครงการเริ่มลงทะเบียนค่ะเริ่มวันแรกนะคะในวันที่ 5 มกราคม 2569 เป็นต้นไปสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านช่องทางได้ดังนี้ค่ะ 1. เว็บไซต์ของธปท. 2. ช่องทางของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด SAM 3. ช่องทางของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการโดยในระยะแรกค่ะโครงการจะครอบคลุมลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์และบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์ก่อนทั้งนี้ค่ะ SAM จะแจ้งผลการพิจารณาคุณสมบัติลูกหนี้ผ่าน SMS และ SAM หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจาก SAM จะทยอยติดต่อกลับลูกหนี้ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะโครงการมีระยะเวลาทั้งหมด 3 ปีคุณผู้ชมประกอบไปด้วย 2 มาตรการย่อยได้แก่ 1. มาตรการจ่ายปิดจบหนี้ให้ลูกหนี้เข้ามาจ่ายคืนหนี้บางส่วนแก่ SAM เพื่อปิดบัญชี 2. มาตรการผ่อนชำระเป็นงวดลดภาระหนี้บางส่วนให้กับลูกหนี้และส่วนที่เหลือให้ผ่อนชำระเป็นงวดแก่ SAM ระยะเวลาผ่อนสูงสุด 3 ปีค่ะระยะเวลาผ่อนชำระของลูกหนี้แต่ละรายจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ลูกหนี้เริ่มเข้าโครงการถ้าเข้าร่วมช้าระยะเวลาผ่อนจะเหลือน้อยลงตามระยะเวลาที่เหลือของโครงการค่ะอัตราดอกเบี้ยในระหว่างมาตรการจะได้รับยกเว้นอัตราดอกเบี้ย0%ค่ะและเมื่อลูกหนี้สามารถชำระหนี้ได้ตามเงื่อนไขแล้วจะได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายที่ค้างจ่ายตามสัญญาเดิมก่อนเข้ามาตรการที่พักแขวนไว้ทั้งหมดค่ะกลุ่มเป้าหมายในระยะแรกประกอบด้วยลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์และลูกหนี้ของบริษัทใหญ่กลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์ค่ะซึ่งจะถูกรับซื้อหนี้และช่วยเหลือต่อไปโดย SAM ฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่มีหนี้ไม่เกิน 100,000 บาท หรือว่าเงื่อนไขคุณสมบัติของคุณผู้ชมเนี่ยเข้าเงื่อนไขของโครงการก็สามารถลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ เพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสดีๆค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยปิดหนี้เก่าแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ให้กับตัวเองได้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นในช่องของคอมเมนต์ได้เลยนะคะ